สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาเปียไลฟ์สตอรี่นะคะ อีกไม่นานก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อภาเปียไลฟ์สตอรี่เด้อจ้ะ วันนี้วันที่ 19 พฤศจิกายน ใกล้แล้วจ้ะใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะ วันนี้ ไม่มีลมเลยจ้ะแต่อากาศเย็นเย็น อากาศเย็นหนาว ทุกอย่างเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนี่ นี่ก็คือ น้ำแข็งเนาะจ้ะ ตอนนี้กำลังอุ่นเครื่อง ดูยาก็เหลืองไปหมดเลยจ้ะ กำลัง ละลายน้ำแข็ง บนรถเห็นรถนะ น้ำแข็งเกาะเต็มเลย วันนี้มีแสงแดดจ้ะแต่ก็ ไม่ได้ช่วยให้ความอบอุ่นอะไรได้เลยจ้ะหนาว อากาศเย็นนะคะ กำลัง ละลาย น้ำแข็งที่เกาะรถเนาะจ้ะ ดู นี่คือ เกล็ดน้ำแข็งบนรถนะคะทุกคน กำลังละลายจ้ะ ตรงกระจกข้างนี่ไม่ละลายนะ เห็นไหมจ๊ะ ทำไม่เป็นเนาะจ้ะรถรุ่นใหม่ไม่รู้จะทำ กำลังละลาย เก็บน้ำแข็ง ด่านนี้ไม่ค่อยมีเพราะว่า ยายแมงมุมโอ้ย เนาะ ดู น้ำแข็งเต็ม ด้านนี้ไม่มีเพราะว่าอยู่ ไก่ตรงข้าง หลังคาก็ แปลกดีเนาะ <laughs> อันนี้ละลายละด้านหลังนี่ ละลายเร็วมากเลย ค่ะก็ขอบคุณที่ติดตาม รับชมส่งกำลังใจ ซึ่งกันและกันเนาะจ้าภาเปียก็ทำงานเยอะมากนะคะช่วงนี้ เดี๋ยวจะไปหาซื้อขนมปังจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะบ๊ายบาย โอ้ ดวงจันทร์ก็ยังอยู่อีกเนาะเอ้ยดวงจันทร์เห็นชัดเลยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงเช้าจ้ะจะเที่ยงแล้วแหละจะเที่ยงแล้ว นะคะ บ๊ายบายนะคะ